จงรับคำสั่งสอนของข้าพเจ้าแทนเงิน และจงรับความรู้แทนทองคำเนื้อดี เพราะปัญญาดีกว่าทับทิม และทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนาเปรียบเทียบกับปัญญาไม่ได้เลย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 30 เมษายน 2023 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้มาจากหนังสือไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ มาหาพระเจ้าด้วยหัวใจ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เมื่อเรามาที่ประชุมที่มีไฟของพระเจ้า เราอย่าใช้สมองมาวิเคราะห์ และพิจารณาว่าพระเจ้ากำลังทรงทำอะไร บางทีนะคะ เราเห็นคนล้ม และถูกพระเจ้าแตะ เราก็เริ่มวิเคราะห์ ถึงแม้ว่าเราจะวิเคราะห์จนตัวตาย เราก็ไม่รู้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในลึกๆ พระเจ้ากำลังทรงทำอะไร และบางครั้งนะคะ บางคนมีบาดแผลตอนเด็กๆ อาจจะถูกพ่อแม่ตบตี และมีบาดแผลในชีวิตมาก เขาก็จะมีอาการเยอะมาก เราจึงควรที่จะขอบคุณพระเจ้าที่ทรงรักษาเขา ไม่ใช่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขา แล้วใช้ความรู้ในสมองตัดสินคนอื่น ในพระธรรมยอห์นบทที่ 9 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 15 ได้กล่าวไว้ว่า พวกเขาจึงพาคนที่เคยตาบอดนั้นไปหาพวกฟาริสี วันที่พระเยซูทรงทำโคลนทาตาชายคนนั้นให้หายบอดเป็นวันสะบาโต พวกฟาริสีถามเขาว่า ตาของเขามองเห็นได้อย่างไร เขาจึงบอกคนเหล่านั้นว่า ท่านเอาโคลนทาตาของข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็ไปล้างออก แล้วก็มองเห็น พวกฟาริสีบางคนพูดว่า ชายคนนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะเขาไม่ได้รักษาวันสะบาโต แต่คนอื่นพูดว่า คนบาปจะทำหมายสำคัญอย่างนั้นได้อย่างไร พวกคนก็ขัดแย้งกัน ถ้าเราจะรับไฟนะคะเราไม่ได้รับที่หัว เราต้องรับด้วยหัวใจ เราต้องมาแบบยินยอมมาแบบหิวกระหายหิวมากแบบที่บอกกับพระเจ้าว่าลูกต้องการพระองค์ ต้องมาแบบเด็กๆนะคะไม่ใช่มาแบบคิดว่าตัวเองมีความรู้เยอะ พระเจ้าช่วยเราไม่ได้เพราะเราใช้หัวใช้ศาสนศาสตร์มานั่งคิด เหมือนกับพวกฟาริสีที่ต่อว่าพระเยซูคริสต์อยู่ตลอดเวลา เพราะพวกเขานะคะใช้ศาสนศาสตร์ เราต้องมาแบบหัวใจไม่ใช่ด้วยศาสนศาสตร์นะคะ เพราะความเย่อหยิ่งมาจากมนุษย์ทั้งนั้นไม่ได้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ คุณผู้ฟังที่รักคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนให้พวกลูกนั้นมาหาพระองค์ด้วยทั้งหัวใจ เข้ามาด้วยหัวใจที่ถ่อม แสวงหาพระองค์อย่างสุดใจ เพื่อที่จะพบกับพระองค์ เพราะพระองค์เท่านั้นที่สามารถเยียวยาบาดแผลในชีวิต และเพียงสัมผัสเดียวจากพระองค์ ชีวิตของพวกลูกนั้น ก็ไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ